เริ่มแล้วจ้างานวัดบ่อผุดในช่วงเทศกาลเข้าพรรษารอบนี้จัด เก้า วัน เก้า คืนนะคะทุกคนเริ่มคืนแรกเมื่อวานนะคะทุกคนค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่
เริ่ม
เก้า จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเลย รอบนี้ใครเข้าไปทางหน้าวัดแล้วไม่เห็นเต็นท์งานไม่ต้องตกใจนะคะเขาย้ายมาตรงหลวงปู่ทวดแล้วนะคะแม่ขับกันมาเข้าซอยข้างๆ เค โอ บี นะคะทุกคนค่ะก็จะเห็นงานวัดเลยจ้ะแม่หรือถ้าใครสังเกตแล้วไม่เห็น เค โอ บี นะคะทุกคนค่ะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดสดบ่อผุดนะ รอบนี้มากับข้าวและของทานเล่นก็คือเยอะมากๆค่ะ ทุกคนค่ะก็คือละลานตาไปหมดเลยน้ำส้มน้ำลำไยส้มตำยำนะคะ
น้ำ
ทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือมีพร้อมแล้วเด้อไปงานวัดทีไรนะคะ ทุกคนค่ะพลาดไม่ได้กับร้านแคบหมูร้านนี้เลยค่ะนัดแวะซื้อตลอดนะแม่และที่ร้านเขานะคะจะมีน้ำพริกหนุ่มแบบเผ็ดน้อยค่ะทุกคนค่ะตัวนั้นก็คือรสชาติดีนะคะเด็กๆสามารถทานได้ค่ะครอบครัวเราก็คือเดินไปทำบุญแล้วก็เดินมาซื้อของกินจนอิ่มเลยนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้มีใครไปเที่ยวงานวัดกันแล้วคะยกมือขึ้นค่ะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเป็นยังไงบ้างชอบร้านไหนคะทุกคนค่ะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะจะไปชิมเมื่อวานนั้นประทับใจร้านนี้มากเลยค่ะไส้ทอดพวงละยี่สิบค่ะทุกคนค่ะกินคู่กับน้ำจิ้มก็คืออร่อยมากกินเพลินจนลืมพาไปเล่นเครื่องเล่นเลยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาทำบุญกันได้นะ